สวัสดีครับผมพลการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ หก เดือน สอง สองห้าหกหก กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของอัปเดตตารางพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลกับความย่ำแย่ฤดูกาลนี้ และก็เรื่องของปืนใหญ่ล็อกเป้ามิโตมะพร้อมแล้วไปฟังกันครับ อัปเดตตารางพรีเมียร์ลีกตอนนี้การแข่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าสู่นัดที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด จะมีนัดที่ ยี่สิบสอง ที่ฟูแล่มแข่งนำไปก่อน จะมีใครร่วงขึ้นกันบ้างไปฟังกันครับอันดับที่หนึ่ง อาร์เซนอล แข่งไป ยี่สิบ นัด ชนะ สิบหก เสมอ สอง แพ้ สอง ได้ ห้าสิบ แต้ม นัดล่าสุดบุกไปเยือนเอเวอร์ตันแพ้ไป หนึ่งต่อศูนย์ เป็นการหยุดสถิติต่อเนื่องลงที่ สิบสาม นัด ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อันดับที่สอง แมนเชสเตอร์ซิตี้ แข่งไป ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ สาม แพ้ สี่ ได้ สี่สิบห้า แต้ม หลังจากที่ชนะมา สอง นัด โดยนัดล่าสุดบุกไปแพ้สเปอร์ หนึ่งศูนย์ ด้วยการทำประตูของแฮร์รี่เคน ทำให้ขึ้นเป็นดาวซัลโวตลอดกาลที่ สองร้อย ประตู คนที่ทำประตูมากที่สุดยังเป็นอาร์เลนเชลเลอร์ สองร้อยหกสิบ ประตู และเวโรนี่ สองร้อยแปด ประตู อันดับที่สาม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แข่งไป ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สาม แพ้ ห้า ได้ สี่สิบสอง แต้ม สองเกมหลังที่ผ่านมามีเสมอมีแพ้ไปอย่างละหนึ่ง แต่ในนัดหลังสุดสามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้ สองหนึ่ง ถึงแม้แมนยูจะเหลือ สิบ คนจากการโดนใบแดงของคาเซมิโร่ในนาทีที่ เจ็ดสิบ และมีสถิติเพิ่มแมนยูไม่แพ้เกมเหย้าในลีกเมื่อเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อน หลังจบครึ่งแรก สามร้อยเก้า นัด จัดเป็นชนะ สองร้อยแปดสิบหก นัด เสมอ ยี่สิบสาม แพ้ ศูนย์ อันดับที่สี่ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด แข่งไป ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบ เสมอ สิบ แพ้ หนึ่ง ได้ สี่สิบ แต้ม ห้า นัดล่าสุด นิวคาสเซิลไม่แพ้ใครเลย แต่เสมอไป สี่ นัด ชนะ หนึ่ง นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอเวสต์แฮมไป หนึ่งต่อหนึ่ง ถึงจะไม่แพ้ใคร แต่มีสิทธิ์ที่จะร่วงโดยสเปอร์ไล่บี้ขึ้นมาห่างเพียงหนึ่งแต้มเท่านั้น ส่วนอันดับอื่นๆ อันดับที่ห้า สเปอร์แข่งไป ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ได้ สามสิบเก้า แต้ม สามารถเปิดบ้านหยุดเรือใบไม่ให้ขึ้นไปไล่บี้ปืนใหญ่ได้ ส่วนเชลซีอยู่อันดับที่เก้า แข่งไป ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ แปด เสมอ หก แพ้ เจ็ด ได้ สามสิบ แต้ม และลิเวอร์พูลอันดับที่สิบ แข่งไป ยี่สิบ นัด ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ได้ ยี่สิบเก้า แต้ม และมีสถิติลิเวอร์พูลคือทีมที่เสียประตูช่วง ห้า นาทีแรกของเกมในพรีเมียร์ลีกมากที่สุดซีซั่นนี้ ห้า ประตู ส่วนโซนตกชั้นอันดับที่ สิบแปด แข่งไป ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ สิบเอ็ด ได้ สิบแปด แต้ม อันดับที่ สิบเก้า แข่งไป ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สิบสอง ได้ สิบเจ็ด แต้ม อันดับที่ ยี่สิบ แข่งไป ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สิบสี่ ได้ สิบห้า แต้ม ลิเวอร์พูลกับความย่ำแย่ฤดูกาลนี้ ตอนนี้ลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ต้องเจอกับผลงานตกต่ำสุดๆ แถมล่าสุดยังบุกไปแพ้วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ สามต่อศูนย์ ทำให้ลิเวอร์พูลไม่ชนะ สี่ เกมติดต่อกันในลีก อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางโอกาสลุ้นท็อปโฟร์ไม่มีแล้ว ตอนนี้ทำให้เจอร์เกนคล็อปเป็นเป้าหมายเต็งหนึ่งที่จะโดนปลด แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคล็อป แต่ลูกทีมเองก็ทำผลงานได้แย่พอเช่นกัน ฟอร์มหลุดจากปีก่อนอย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ตัวหลักสำคัญของทีมก็เจ็บมากมาย โดยทางแยนอาเก้ฟอร์ทอฟอดีตกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ได้ออกมาแสดงความเห็นต่อคล็อปไว้ว่าคล็อปจะไม่โดนไล่แต่เขาจะไปเอง ด้านเจอร์เกนคล็อปเองก็ได้พูดในเกมที่แพ้วูล์ฟแฮมป์ตันไว้เช่นกันว่า พวกคุณรู้งานของผม ผมรู้งานของผม งานของผมไม่ได้อธิบายที่นี่ว่าผมสามารถสร้างทีมของผมได้อย่างไร ผมจะถูกพวกคุณพิพากษและมันโอเค ผมขอพูดแบบนี้ในวันนี้ สิ่งที่ผมทำมันไม่ดีพอ การที่ทีมอยู่ในช่วงที่แย่อาจส่งผลของการมาของจูดเบลลิงแฮม โดยกาเบรียลอันบอราฮอ อดีตศูนย์หน้าทีมแอสตันวิลล่าได้ออกมาแสดงความเห็นไว้ว่า ผมคิดว่ามันเป็นปัญหาที่คุณถูกโยงกับเบลลิงแฮม แฟนทีมลิเวอร์พูลต้องการเบลลิงแฮม แต่เขาจะไม่พิจารณาย้ายมาที่ลิเวอร์พูล เขาจะเลือกแมนเชสเตอร์ซิตี้ เรอัลมาดริด และทีมอื่นๆหากคุณไม่ได้เล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีก ปืนใหญ่ล็อกเป้ามิโตมะ อาร์เซนอลยอดจ่าฝูงจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้แสดงความสนใจต่ออาโอรุ มิโตมะ ตำแหน่งปีกจากทีมไบรตัน ต้องการเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้หลังโชว์ฟอร์มเข้าตา อาโอรุ มิโตมะ ทีมชาติญี่ปุ่นวัย ยี่สิบห้า ปี ย้ายจากคาวาซากิ ฟรอนตาเลจากเจลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัวแค่ สองจุดเจ็ด ล้านปอนด์ราว หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ศูนย์ ล้านบาทเท่านั้น แต่มาช่วงแรกส่งไปเล่นแบบยืมตัวให้กับทีมยูเนียนแซมกันลัวก่อน และกลับมาโชว์ผลงานกับทีมในช่วงซีซั่นนี้ไป เจ็ด ประตู สอง แอสซิสต์ จากการลงเล่น ยี่สิบ นัด โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวชื่อดังได้รายงานว่า ปืนใหญ่ต้องการนักเตะรายนี้ไปร่วมทัพ เพราะจะช่วยเติมเต็มเกมบุกของทีมได้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ถึงกระนั้นมิโตมะยังมีสัญญาอยู่กับไบรตันจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบห้า และทางโรเบโต เดแซร์บี้กุนซือต้องการเก็บมิโตมะไว้ ดังนั้นอาร์เซนอลคงต้องทุ่มซื้อสถานเดียวเท่านั้น ถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ